สวัสดีครับพี่น้องครับ เออ ฝนฟ้าสุรท่าภัยธรรมศาสตร์ มันมีผู้ใดห้ามได้คือว่านั่นล่ะตกบักแฮงครับแต่ว่าช่วงมันตกกัน เป็นกฎระเบียบของวงครับห้ามถ่ายบ่ได้ ห้ามลงห้ามโพสต์ บัดนี้ยกเลิกแล้ว ถ่ายได้อยู่ครับ ว่ายกเลิกครับมื้อนี้ยกเลิกเล่นบ่สามารถเล่นได้เลยครับตกบ่เซาตอนนี้ยังรินแบบแฮงๆอยู่ครับ ว่าก็สาดลงบักแฮงนี่เป็นชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ แล้วก็มารินต่อเนื่องตอนนี้ก็ตกอยู่ครับ เบิ่งเม็ดฝนมีสะท้อนกับแสงไฟครับตอนนี้ ทีมงานเฮาเก็บของครับ ยกเลิกคำสั่งยกเลิกแล้วครับ เป็นอันว่ายกเลิกรับทราบกัน ส่วนทั่วดัวดี เก็บของ พร้อมแล้วนี่พี่น้อง พร้อมทุกอย่างพร้อมทุกระบบแล้วเหลือแต่สิซาวเช็คแค่นั้นนี่ครับเพราะมัน มันก็หกโมงกว่าแล้วเนาะ ตอนที่ฝนบ่ทันตกอะครับ ลองจอลองหยังแล้วครับบัดนี้ พอพอแต่หลังจากนั้นก็มืดฟ้ามัวดินมาเลยบัดนี้ เงาอาลาดอาลาดเท่าอยู่นี่แหละครับบ่ทันได้ขาดเม็ดครับ แล้วก็บ่มีแนวโน้มว่าสิเซาง่ายซ้ำ บ่มีความหวังว่าสิเซาเลยครับ รินแบบต่อเนื่อง ก็ทีมงานเฮาก็เก็บของแล้วก็สิเดินทางไปอำเภอวิหารแดง สระบุรีครับ ไปต่อทางพุ่นล่ะ มื้ออื่น ต้องลุ้นกันมื้อต่อมื้อครับบ่สามารถคาดเดาได้ ว่าสิเป็นจั่งใดมื้ออื่นตกบ่บ่ฮู้ครับ แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นมรสุมเลยครับบ่แม่นพายุฤดูร้อนเด้เป็นมรมรสุมไปแล้วเด้ตามข่าวครับ สิมีอยู่นี่หลายมื้ออยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าสิถูกหม้องไหนซั่นล่ะ ก็ฟังเห็นนำข่าวนำหยังมื้อนี้ตกหลายหม้องหลายบ่อนพี่น้อง ตกหลายหม้องหลายบ่อนเลยครับฝนมื้อนี้ ม่วนครับ ไปนำกันบ่นี่มื้ออื่นน่ะ
บอบ
ครับติ
กลับบ้าน
โอ้ยแล่น
พ่อพ่อกันสิบห้าวะละ
เอ้อ
พ่อกันสิบห้า
แล่นมาจากชัยภูมิพี่น้องสังกะสีทีมงานพ่อแต้ม แล่นมาจากชัยภูมิมานี่มาล้อม มาล้อมเฮ็ดหยังอ่ะ <laughs> ล้อมล้อมเอาฝนติ
สังกะสีหักสิบเจ็ดแผ่น
เนี่ยหางไหนมันล้มติ
แม่น
มันล้มแฮงปานนั้นติ
โอ้หอบขาดหมดเลยนะ
โอ้ขาดอีกนี่แหละนี่แหละการ การลงทุนมีความเสี่ยง โอ้ที่การก็ไปซ่อมไปแต่งเถอะแล้วเนาะ มันห่าง มาจากชัยภูมิครับมาจากจัตุรัสพุ่นล่ะทีมงานของพ่อแต้มสังกะสี ทีมงานของสาวน้อยเฮานี่ล่ะ เออมาเอาแล่นกลับ แล่นกลับไปวันที่สิบห้าจั่งพ้อกันพะนะ เอา สิบห้าเราอยู่ไสบุลืมเบิ่งโปรแกรม ที่จริงอุปสรรคปัญหาหม้องลานนี่มันบ่มีหยังดอกครับเพราะมันเป็นลานปูน แต่ว่าอุปสรรคปัญหาคือ พี่น้อง เอฟ ซี แหล้วฝนตกจั่งซี้ไผสิอยากออกมาเนาะวันเสาร์ก็ตามแหล้ว ร้อยคนสิมาพอสิบคนบ่ผู้ตั้งใจไว้อะ ผู้ตั้งใจไว้โอ้ยสิมาม่วนมาม่วนฮอดอากาศจั่งซี้ไผสิอยากออกมาล่ะ ซื้อเบียร์มานั่งกินอยู่เรือนซะสูก็สิว่าตั่ว เออเมาแล้วก็นอนตั่ว นอนยาวได้ตั่วคันมื้ออื่นหยุดบ่พี่น้อง มื้ออื่นหยุดเดะมื้ออื่นเป็นวันอาทิตย์ เงียบซั้นแล้วบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดบ่เป็นแล้วแนวโตมันหน้าใหญ่ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้หน้าน้อยว่าจั่งเขาเอ้าเก็บของเมี้ยนของครับไปหาไต่กบไต่อึ่งทางสระบุรีพู้นล่ะ ไปทางพู้นก็จักสิเป็นจั่งใด หันหลังก้ำกุมพันเตะดากไปสัตว์ไปหน้าพู้นคงสิกว้างกว่าหลัง โอ้ยก็ น่าเห็นใจทีมงานอยู่ดอกครับ จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะมัน ทำการแสดงบ่ได้ ยกเลิกจั่งซี้ก็ดีอยู่ครับว่ามันเป็นลานปูนครับ เวลาเก็บของเก็บหยังก็สะดวก สบายอยู่ครับ คันมื้อนี้สมมุติว่ามื้อนี้เป็น เป็นสนามคือจั่งมื้ออยู่สำโรงเนาะพี่น้อง แต่ว่าฮากออกครับเว้าซื่อซื่อครับเว้าแบบจั่งซี้เลยครับว่าคันคันมื้อนี้ฝนตกแรงจั่งซี้มื้ออยู่คือจั่งมื้ออยู่สำโรงนั่น แล้วซาดเลยครับ คือสิบ่ได้ไปไสมาไสเป็นดอกแก่กันอยู่หั้นล่ะ เล่นขี้ตมอยู่หั้นล่ะ แล้วพื้นเพิ่นบ่แม่นว่าดีเดะเป็นไม้ก่อสร้างเก่าบัดนี้ จักตะปูจักว่าน็อตจักว่าเศษกระจกเศษกระเบื้องเด้บัดนี้ ผู้สิไปสิมาผู้สิเฮ็ดงานน่ะอันตรายเด้บัดนี้ยามยามย่างอะ ยามย่างก็มื่นขี้ตมเนาะพี่น้องห่าเหยียบเศษแก้วเศษกระจกเหยียบตะปูหมู่นั้น โอ้ยออกมาแล้วคิดยากเสียวตามโชคดีแล้วบ่แม่น บ่ถูกมื้อจั่งซี้ มื้อนั้นมันตกช่วง ขนาดตกช่วงคราวแลงบ่โดน คันตกจั่งมื้อนี้นี่โอ้ยน้ำผมว่านี่บ่ ระดับหัวเข่าพู้นล่ะคือหม้องหั้น พื้นที่เป็นที่พื้นที่ราบลุ่มซ้ำแหม ราบคุมคุมแล้วก็ แล้วน้ำมันโห้งไวเป็นดินเหนียวบัดนี้ อยู่ไสน้อทีมงานหมู่ อือ เอาจักหน่อยสิมายาม หน้าเวทีใหม่พี่น้อง ย่างไปหา ดารา ศิษย์พี่เหย้าก่อน ถ้าเป็นเพราะใดดอกบ่ยาวก็ได้ ดูกันแลกันเบิ่งกันไปล่ะพี่น้อง แกก็ซอยเหลือตัวเองบ่ได้ปานใด คนผู้เหี้ยนผู้นี่เนาะ เมื่อวานก็มานำกันกับคันผมขับนี่แหละครับเอ่อดูแล มันได้ร่วมสังฆกรรมกันแล้วเด้เฮ็ดหยังได้ได้ มีหยังก็ซอยกันไป คนผู้น้อยๆเนาะมันสิไปขึ้นรถ ใหญ่ เข้าห้องน้ำห้องท่า ไปหันไปนี่ก็จมขึ้นจมลงแล้วล่ะพี่น้องซ้ำ ซ้ำลูกแล้ว <laughs> เปลี่ยนกันอยู่หั่นแหล้ว ก็บ่อึดผู้อยากซอยแกดอกว่าคันแกไปกัน ยามขึ้นยามลงก็แอดมินเบ้นแหน่ ผู้ดู พ่อใหญ่หยองแหน่ผู้อยู่ใกล้ ผู้ขาแหน่แล้วแต่โอกาส โทรบอกว่าอยู่รออยู่ในโลตัสเด้เขาสิปิดแล้วมันไปลี้อยู่จั่งใดบุล่ะ มันพากันไปอยู่ไสน้อบัดนี้ ว่า เอฟ ซี เอาแนวกินมาฝากมาเอาไปกินแหน่พะนะ แต่สิย่างไปเบิ่งซินี่คือบ่เห็นคนว่าอยู่หม้องเก่าหม้องเก่าคือหม้องใดบัดนี้ โลตัสสิปิดแล้วเดะ ปกติปิดสามทุ่มหรือสี่ทุ่มเนาะโลตัสนี่เนาะ เล่นมื้อนี้ก็ ก็สิได้มาอีกอยู่นั่นล่ะครับหาโอกาสหาเวลา โลตัสมินบุรีมารอบก่อนคนหลายเด้พี่น้องอยู่นี่คนหลายคัก มานั่งลี้หยังอยู่นี่บัดนี้
ยังว่า
ใส่แนวกินน่ะ
เออนี่เด้
เออ
กับข้าวมาฝาก
ลาบ
ลาบ
มันคือบ่อยู่หม้องบ่เปียกแหม
ก็พวกพระเจ้าอยู่ตอนแรกอ่ะ
โอ้ยมีแต่ขี้นกแหล้วบ่เปียกก็ได้ขี้นกเต็มอยู่นั่น
กินลงไปอยู่
เอาเฮ็ดจังไดเนาะเอา
นั่งขี้นกไปถุยใส่รถเด้บัดนี้เหม็นตึงๆเด้บัดนี้ในในรถนั่น
อีนั่นเราน้ำตายัง
เดี๋ยวกูถ่ายคลิปแล้วกูมีแค่แนวชำระกับมึงอยู่บักยาวมึงหน่อย บักห่านี่
ดูรู้ดูรู้
เอา ผู้ใดโทรศัพท์ผู้ใด
ว่าดูรู้เลย
จักหัวมันแล้ว
เอา บอกที่
ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายพูนๆ